แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen C D ในปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำ โดยไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ JAS สามสิบเก้า Gripen C D ของบริษัท Saab จากสวีเดนยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถและคุ้มค่ามากที่สุดในตลาดโลก แม้จะมีการเปิดตัว Gripen รุ่นใหม่อย่าง Gripen E F ไปแล้วแต่รุ่น C และ D ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มองหาเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่เหมาะสม Gripen C เป็นรุ่นที่นั่งเดียวขณะที่ Gripen D เป็นรุ่น สอง ที่นั่งใช้สำหรับฝึกนักบินและภารกิจพิเศษ แม้ทั้งสองรุ่นจะพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เครื่องยังได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ระบบอาวุธ และการเชื่อมโยงข้อมูลทำให้ยังสามารถรับมือกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นของ Gripen C D คือความสามารถในการปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น ไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์ที่ยาวมาก สามารถขึ้นลงบนถนนหลวงหรือรันเวย์ขนาดเล็กได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในสถานการณ์สงครามหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้การดูแลรักษายังง่ายใช้เวลาน้อยและมีต้นทุนต่ำกว่าหลายๆเครื่องบินในระดับเดียวกัน ในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่อง Gripen C D ได้รับการปรับปรุงให้สามารถใช้อาวุธนำวิถีสมัยใหม่มากขึ้น เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ไอ อาร์ ไอ เอส ที เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และอาวุธนำวิถีของ เอ็น เอ ที โอ อีกหลายประเภททำให้มีความยืดหยุ่นในการโจมตีทั้งในและนอกระยะสายตา นอกจากนี้ Saab ยังได้อัปเกรดระบบเรดาร์ของ Gripen C D ด้วย AESA Radar รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน เสริมด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถป้องกันตัวเองจากการตรวจจับหรือการโจมตีด้วยเรดาร์ศัตรู ในด้านของระบบข้อมูล Gripen C D สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นเรือรบหรือฐานบัญชาการบนพื้นดินทำให้การปฏิบัติภารกิจร่วมกันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับยุทธศาสตร์สงครามสมัยใหม่ที่เน้นการรวมศูนย์ข้อมูลและการตอบสนองรวดเร็ว ปัจจุบันมีหลายประเทศที่ยังคงใช้งาน Gripen C D อย่างต่อเนื่องเช่นสวีเดนเช็กฮังการีแอฟริกาใต้และประเทศไทยสำหรับประเทศไทยแล้ว Gripen C D คือเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศไทย โดยประจำการที่ฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และยังมีระบบควบคุมและเตือนภัยทางอากาศ Saab สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู และ C ที่ทำงานร่วมกันกับเครื่องบินขับไล่ Gripen อย่างใกล้ชิด แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วตั้งแต่การจัดซื้อ Gripen เข้าประจำการในไทยแต่เครื่องยังคงมีบทบาทสำคัญในการรักษาอธิปไตยทางอากาศของประเทศ และยังมีข่าวว่ากองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาขยายฝูงบิน Gripen เพิ่มในอนาคตซึ่งเป็นการยืนยันถึงความเชื่อมั่นในสมรรถนะของเครื่องบินรุ่นนี้ ในแง่ขององค์การฝึกนักบิน Gripen D รุ่น สอง ที่นั่งมีความสำคัญมากช่วยให้การฝึกบินมีความปลอดภัยสูง และนักบินสามารถเรียนรู้การปฏิบัติการจริงในสภาพแวดล้อมสมจริง นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถใช้งานในภารกิจจริงได้ ไม่ใช่แค่สำหรับฝึกฝนเท่านั้น ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้สวีเดนยังคงใช้ Gripen C D ควบคู่กับการนำ Gripen E เข้าประจำการทำให้กองทัพสวีเดนมีความยืดหยุ่นในการเลือกใช้งานเครื่องบินตามภารกิจ โดยเครื่องรุ่น C D ยังสามารถทำภารกิจสกัดกั้นตรวจการหรือโจมตีภาคพื้นได้ดี อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ Gripen C D ยังได้รับความนิยมคือเรื่องของต้นทุน ทั้งค่าซื้อและค่าดำเนินการต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ตะวันตกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก ราเฟล หรือยูโรไฟเตอร์ทยูนซึ่งในยุคที่หลายประเทศต้องควบคุมงบประมาณทางทหาร Gripen จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก Saab เองก็ยังคงให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องกับลูกค้าที่ใช้งาน Gripen C D ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบอะไหล่การอัปเกรดซอฟต์แวร์ หรือการให้คำปรึกษาทางเทคนิคซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องให้นานขึ้นไปอีกหลายปี หากมองในภาพรวมแล้ว Gripen C D ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่ายังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีศักยภาพสูง เหมาะกับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถใช้งานได้หลายบทบาท มีความทันสมัยและประหยัดงบประมาณ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Gripen C D ยังถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงอิทธิพลและมีบทบาทอย่างมาก สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการป้องกันตัว ความคล่องตัว หรือการใช้งานในหลากหลายภารกิจ Gripen C D ยังเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ แม้จะมีอายุการใช้งานมานานแต่ด้วยการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เครื่องบินขับไล่จากสวีเดนลำนี้ยังคงยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งในเวทีการทหารระดับโลก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นกว่า เพิ่มเสียงพากย์หรือมีกราฟิกประกอบผมสามารถช่วยเพิ่มเติมได้ครับ ต้องการให้ตัดต่อเป็นเวอร์ชันแบบไหนต่อดีครับ